เพราะคลิปที่มันชักดิ้นชักงอแล้วไปเจอรูปอีกรูปหนึ่งว่ามันสร้างสถานการณ์นี่เองแต่ไม่เคยถามตัวเองว่าอีห่าถ้ามึงเข้าไปตรวจสอบณตอนนั้น นะมึงก็รู้แล้ว คลิปก็ไม่มันไม่โดนแชร์อยู่แล้วก็เพราะรู้อ้าวเฮ้ยมึงสร้างสถานการณ์ก็จบแล้วมันจบดราม่าได้แล้วตั้งแต่แรก แต่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ต้องให้ไอ้คนที่ชักดิ้นชักงอเนี่ยลงทุนชักดิ้นชักงอสักชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนแล้วเก็บคลิปไปได้อิ่มอกอิ่มใจก่อน สุดท้ายเก็บคลิปเสร็จพับเสือไปมึงยังไม่เข้าไปตรวจสอบเขาเลย อย่างนั้นหรือเปล่า ถูกไหมแต่ว่ามันโอเคหลังจากนั้นก็มีหน่วยงานเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบแน่นอนแต่ก็ต้องชี้แจงสิครับ ว่าคลิปเนี่ยมันเป็นลมบ้าหมูมันชักมันอะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกับโควิด มันอดตายมันลำบาก เนี่ยมันเป็นลมบ้าหมูมันยังไม่ได้กินข้าวมันไม่กินน้ำมันก็เลยอย่างนี้ไม่ใช่โควิดเพราะฉะนั้นเขาอาจจะป่วยจริงก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ ได้ติดตามไอ้คนคนนี้ เขาอาจจะป่วยเป็นลมบ้าหมูหรือเป็นลมชักอะไรก็ได้แต่มันก็เดือดร้อนเปล่าวะ เขาก็คือประชาชนไหม และต้องถามว่าเนี่ยคุณก็ต้องไปซักไซไล่เลียงก่อนเป็นโรคประจำเขาไหม และที่เขามาชักดิ้นชักงอเพราะเขาไม่มีบ้านหรือเปล่าเขาไม่มีข้าวกินใช่ไหมหรือสร้างสถานการณ์จริงๆวันนี้ก็ยืนยันสิ แต่ทีนี้พอพูดมาอย่างนี้เอารูปมาเปรียบเทียบกัน ระหว่างนอนข้างถังขยะกับนอนข้างถนนแล้วออกมาบอกว่าวันนี้กูจะปราบ fake news แล้วเหมาทุกคนเป็น fake news ใครที่มาชักดิ้นชักงอต้องตรวจสอบดีครับดีครับเห็นด้วย รีบตรวจสอบ รีบตรวจสอบครับดีครับ เวลาใครเนี่ยจะตายคนนึงเนี่ยนะ ใครจะตายคนเนี่ยบนถนนเนี่ยคุณต้องไม่เกิน10 นาทีคุณต้องเข้าไปกู้ชีพเขา ส่วนมากถ้าเป็นโควิดคือขาดออกซิเจน ถูกป่ะขาดออกซิเจนถ้าขาดออกซิเจนคุณก็ พกถังออกซิเจนคือมันจบ กู้ชีพเขาได้เพราะอาการไข้หวัดโควิดเนี่ยมันขาดออกซิเจน เขาถึงมาล้มตาย อันนี้คือหนึ่งนะคุณต้องคิดคุณต้องนั่งอยู่ในใจประชาชนบ้างไอ้ห่าไม่ใช่อยู่ๆแล้วเขาจะนึกครึ้มชอบใจไปชักดิ้นชักงอ นะแล้วก็ไปตายกันกลางถนนแดดเปรี้ยงๆไม่มีหรอกครับ ส่วนมากคือไม่มีทางเลือก ไม่มีทางไป เตียงสนามก็ไม่มีคุณก็ต้องรู้ว่าความผิดใคร ถูกไหมวัคซีนก็เข้าไม่ถึงคุณก็ต้องรู้ว่าความผิดใครคนเรามันจนปัญญา มันทำอะไรไม่ได้พูดจาเสียงมันไม่ดังพอแล้วทำไงวะรอความตายเอารอความตายวันนี้ถ้าอาการแย่กูจะตายในห้องเลือกเอาฮะ คุณเลือกเอาระหว่างคุณตายในห้องเงียบๆกับคุณมาตาย กลางถนน คุณลองเลือกเอา ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนต้องมาอย่างน้อยกูออกไปกลางถนน ยังไม่ถึงกับสิ้นชีวาต้องมีคนมากู้ชีพกูมั่งแหละแต่ศพที่ผ่านมาเนี่ยมันคิดผิด เพราะสามัญสำนึกข้าราชการไทยกว่าจะเข้าไปเนี่ย6 ชั่วโมงตายฟรี วันนี้เราต้องคิดนะครับถ้าเราป่วยโควิดเนี่ยไม่อยากให้ใครตื่นตระหนกทั้งนั้นแหละแต่มันคือความจำเป็นมันมืดแปดด้านยาก็เข้าไม่ถึงนอนพงาบอยู่ที่ห้องไม่มีใครช่วยก็ตายเงียบเขาเรียกว่าตายเงียบ แต่ถ้าออกไปข้างนอกแล้วมีอาการอย่างน้อยหน่วยงานรับผิดชอบ มันต้องเข้ามาเยียวยา ต้องเข้ามาดูแลกูมั่งแหละอย่างน้อยกูก็มีโอกาสรอดวะ ออกไปตายข้างนอกเนี่ยอย่างน้อยก็มีคนเห็นนะ อย่างน้อยการตายของกูยังเป็นประโยชน์ การตายของเรานะโทษทีพูดจาอยากการตายของเรายังมีประโยชน์ สะท้อนให้หน่วยงานรับผิดชอบมันเห็นว่าเนี่ยความล้มเหลว มันชัดเจนไหม นี่คือความล้มเหลว วันนี้ ถ้าเป็นหน่วยงานรัฐต้อง คงไว้ซึ่งความเป็นกลางนะ คุณอย่าเอากฎหมายเนี่ยนะครับมาใช้ตอนนี้เลยคุณอย่าเอากฎหมายมาใช้ตอนนี้เลยมันเป็นการซ้ำเติมประชาชนคุณมันเป็นการซ้ำเติมประชาชนใครที่สร้างสถานการณ์ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไป นะคุณก็ปราบกันไปคุณไม่ต้องไปเป่าประกาศเหมือนตีฆ้องร้องป่าวให้คนอื่นนะ เขารู้สึกว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมันพูดจาอะไรวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้อย่าอย่างนี้อันนี้ที่ผมพูดเนี่ยคือตามเนื้อข่าวเนี่ยนะฮะแล้วออกมาจากใจจริงๆนะครับจากประชาชนจริงๆวิพากษ์วิจารณ์กันตรงๆนะครับ ว่าโอเคมันคือความผิดของใคร ความบกพร่องของใครที่ทำให้เกิดเฟกนิว แล้วประชาชนเนี่ยเขาอยากจะตายไหม ถูกไหม แล้วเราต้องสมมุติก่อน ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ติดเชื้อ เราจะตายแบบเงียบๆหรือออกไปข้างนอกยังมีโอกาสรอดคุณถามใจตัวเองสิครับเพราะเสียงคุณมันไม่ดังพอ ออกไปข้างนอกยังวัดดวง ฮะตาดีได้ นะตาร้ายก็โอเคตายโอเค แต่ถ้าตาดีได้เนี่ย หน่วยงานที่เข้ามาออกซิเจนอย่างน้อยมาถึงการดูแลอย่างน้อยยามาได้ วัคซีนมาได้ มันก็รอด ก็ยังดีกว่านอนตายอยู่ที่ห้องผมถามว่าจริงไหมวันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้คนที่แบบ เป็นโควิดแล้ว ต้องออกมาชักดิ้นชักงอนะไม่เกี่ยวนะฮะแต่พูดหมายถึงว่าทางเลือกของคนมันไม่มีให้เลือกมากนักหรอก แต่ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงแค่นั้นเอง แต่วันนี้มันคือนะฮะมันคือความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐเข้าใจ เข้าใจทุกอย่างว่าไม่พร้อม เข้าใจเตียงไม่พร้อมหน่วยงานไม่พร้อมวัคซีนไม่พร้อมทุกอย่างไม่พร้อมแต่คุณอย่าลืมวันนี้ที่มันมีปัญหาคือการจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพ การจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพตั้งแต่การหาวัคซีน พอได้วัคซีนเข้ามาก็จัดการแบบมีประสิทธิภาพด้วยถามตัวเองลึกๆครับ ถามตัวเองลึกๆครับ คุณบอกคุณป่าวประกาศคุณใช้พรกฉุกเฉิน นะ 3 ทุ่มถึงตี 4คุณพูดคุณกำหนดคุณมีสิทธิ์คุณมีอำนาจ เข้าใจได้หมดคือทำได้ทุกอย่างอยู่บนสถานการณ์ฉุกเฉินมันทำได้หมดแหละแต่วันนี้อำนาจเนี่ย มันต้องคู่กับความคิด มันถึงจะเกิดประสิทธิผล แต่วันนี้คุณเล่นอำนาจอย่างเดียวคุณดูสิครับ คุณบอกว่าไงพรกฉุกเฉินคุณพูดว่าไงห้ามอยู่ห้ามชุมนุมกันเกิน20คน ห้ามนะ ห้ามชุมนุมกันเกิน20คน เพราะอะไรจุดประสงค์คืออะไรป้องกันการติดต่อ นะ การแพร่เชื้อโควิด เพราะเกิน20คนเนี่ยอัตราการแพร่เชื้อเนี่ยมันสูง มันติดทางอากาศเนี่ยห่างกันเมตร2เมตรแม่งก็ติด ประเด็นคือยา เกิน20คนถูกไหม ฝนตกเนาะ แต่บางซื่อ ศูนย์ฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยยังคิดกันไม่ได้ ยังคิดกันไม่ได้นะครับวันนี้ นั่งงงดิงงดิงงเต็กเลยงงเต็กเลย ยิ่งล็อกดาวน์ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุ 17,000 ไปแล้ววันนี้เกือบ 20,000 นะ งงดิงงดิทำไมล็อกดาวน์ยิ่งล็อกดาวน์ยิ่งมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น งง ทำไม่ถูกอะ